喂，จอน仲記得我啊？
โธ่เฮียทำไมจะจำเฮียไม่ได้เรา
啲錢點樣啊？
ช่วงนี้ผมยังไม่มีอ่ะเศรษฐกิจก็ไม่ดี
我唔聽你藉口啊！3日裏邊你要還錢俾我啊！如果唔係，你知點樣啊？
3 วันเหรอ ผมจะไปหาที่ไหนเลยเฮีย ขอเวลาเพิ่มหน่อยดิ
一係咁啊，讓咗阿 lift 俾我，啲錢就算。
นิดเหรอ ถึงกูตายอ่ะ กูก็ไม่เอาให้มึงไอ้ตง
啊！
โอ๊ยโอ๊ย ตง มึง
จอน คุณไปโดนอะไรมาจอน จอน นิดเป็นห่วงคุณนะ บอกนิดมาเถอะ อย่าปิดบังนิดเลย
ผมเป็นหนี้ ไอ้ตรงมันบอกให้ผมหาเงิน ไปคืนมันภายใน3 วัน ไม่งั้นผมคง
3 วัน แล้วเราจะทำยังไงอะจอน
นิด